บาบิโลนนี่ไปห้องไหนครับมีปัญหาทุกห้องจริงๆนะ มาดิเห็นแล้วครับกองสไนตัวหนึ่ง แล้วบาบิโลนเก็บของฝั่งของสิบไปแล้วแม่งมองฟ้าทุกตัวเลย <laughs> ดูมันดีดูนิสัยมันดีทุกคน เฮ้ยโอ้โห แม่งมาเป็นสายลับขั้วโลกเหนือเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับเดี๋ยววันนี้เรามากับปืนมูเซอร์ 98K นะครับหรือว่าที่เพื่อนๆรู้จักกันในนามของ Kar98 นั่นแหละใครที่เล่น Free Fire หรือว่า PUBG เลยนะน่าจะรู้จักปืนนี้เป็นอย่างดีครับเพราะว่ามันดังมากเลยนะ โอเค มาครับ เอาเพื่อนแตกกลางแล้ววะ เหมือนจะมีโปรด้วยนะครับฝั่งนู้น เดี๋ยวผมจะส่งแบนนะ อันนี้โปรไม่ปิงนะฮะชัดเจน โอเคครับตาย โปรอยู่ไหนวะ มัจจุราชโทนะถ้าจำไม่ผิด หาแป๊บ แบบสายลับโคโลกเหนือเลยฮะ มีตัวน้ำแข็งอยู่นะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่อะ นี่ไง เฮ้ยใจเย็น อย่าล็อกพอน้องโอ้โหไม่รอดว่ะนี่ครับ นี่เดี๋ยวส่งแบนเลยแล้วกันนะฮะ โอเคหลักฐานน่าจะชัดเจนนะครับวันนี้ แต่ดีครับเขายังไม่เปิดอมตะนะเลยเล่นได้อยู่ครับ ยังฝืนเล่นได้ยังฝืนเล่นได้ยังไม่เปิดอมตะเนี่ย มีเปล่า ไม่ชาร์จว่ะ เฮ้ยโอ้โห แม่งมาเป็นสายลับขั้วโลกเหนือเลย ไอเวรเอ้ยโอมาแล้วเพื่อนน่าจะล็อกด้วยมั้งเนี่ยดูทรง แม่งมาครบเครื่องแล้วตอนนี้ จะเล่นยังไงดีครับเนี่ย นี่แหละครับช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์คนมันเล่นโปรเยอะครับเด็กมันเล่นเยอะเนาะ ถามว่าเด็กมันเล่นเยอะดีไหมก็ดีครับแต่ว่าไม่เอาโปรได้ไหมอย่าไปหาทำนะครับทุกคน ยาวมีปะ เพื่อนวิ่งไปแล้วครับ น่าจะโล่งนะ เอ้ยเขาฆ่าโปรได้สวยดีอย่างเงี้ย เฟี้ยวๆเลยครับงี้เราเดินลุยยิงเลยแล้วกันครับไป บีนะน่าจะบีปะเอ้ยเกิด ตัวหนึ่ง เนิน เอ้า what the แล้วมันมายิงโดนผมวะ ดวงซวยมากเลยครับเขายิงกันอยู่แล้วผมไปเข้าไปโดนลูกหลงเฉยเลย เอาวะวิลเลียมครับคนเดียวแล้วตอนนี้ ยังไง เรียบร้อยวะเนี่ยหูฟังใส่หูฟังบอ เฮ้ยยังไงจังหวะนี้ครับ โอ้ ฝั่งหนูเขายิงพลาดนะอันนี้ โอเคเขายังแก้สถานการณ์ได้อยู่ เราจะมาเนียนตรงนี้แล้วกันนะ โอเคเนียนปะวะ เรายิงฟรีนะครับตรงนี้ บาบิโลนนี่ไปห้องไหนครับมีปัญหาทุกห้องจริงๆนะ ชะ เฮ้ยเห็นเหรอ ตายละ โอ้โหเห็นเฉยเลยคนนี้แต่เพื่อนเราวิ่งไม่ทันแล้วครับ เอาวะได้จะได้หล่อยหรือเปล่า เรียบร้อยครับช่างแอร์เก็บไปครับ แล้วเทรดอย่างรวดเร็วฮะ สวย <laughs> ชอบจริงคนนี้ <laughs> ตามสไตล์ครับยิงได้ต้องมองฟ้าเนาะใครที่ยังไม่ดูนั้นลองไปดูในคลิปสไนม่วงนะฮะแต่คิดว่าทุกคนแม่งน่าจะรู้นะ น่าจะดูคลิปนั้นอยู่แล้วนะครับยอดวิวมันเยอะมากนะคลิปนั้นเจโดแม่นไปบอกทีมวิวอะ โอเคครับเก็บไปหนึ่งฮะ ทีมวิวก็มานะครับจังหวะนี้ โอเค อุ้ยอย่าล็อกพอน้องอย่าล็อกพอนะน้อง โอเคเก็บตัวฟรีกันครับ ตัวฟรีก่อน อุ้ยน่าจะอมตะอะไรอย่างเงี้ยโอ้แม่งไม่น่ารักละเมื่อกี้เต็มตัวเลยนะ เต็มตัวไม่ตายนะฮะ เนี่ยน่าจะอมตะแล้วอย่างเงี้ย นี่สู้ยากแล้วฮะจังหวะนี้ ไม่ใช่สู้ยากดิแบบไม่มีทางชนะเลยแหละพูดอย่างนี้ดีกว่า เอาไงดีวะโอ้เรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่ตายเห็นไหมทุกคนมันอมตะ มันเปิดอมตะ อย่าเปิดอมตะ อมตะอย่าเปิดอมตะโอเค ไอ้ส่งแบนนะส่งแบนแน่นอนครับแต่ว่าอย่าเปิดอมตะได้ไหมมันน่าเกลียดไปครับ กูจะเล่นยังไงล่ะทีนี้ แป๊บนึงนะ เอามาหน่อยครับแป๊บ อุ้ย เฮ้ย อย่างวะ ยิงดักเราเลยนะครับจังหวะนี้ AWP ของงวนละชื่ออ่านน้องงวนละ ครับ ยิงไป ต่างคนก็ต่างยิงไม่โดนนะจังหวะนี้ยังไงดีใครจะโดนก่อน โอ้ยแล้วยาวแตกไปแล้วครับขุน10โดนวิลเลียม ยิงวิลเลียมไปครับแล้วขุน10เก็บไป2นะฮะ เหลือคนเดียวจังหวะนี้ยังไงเก็บไป1ฮะหวนจะเก็บไปตัวได้หรือเปล่า ฮึบฮึบยังไงเพื่อนสไนเรา AWP นะเว้ยสวยฮะ โอ้ยยังแก้ต่างได้อยู่ฝั่งนู้นเหลือ3ตัวแล้ว <laughs> โอ้โหโดนโปรล็อก แม่งวิ่งไปปุ๊บแม่งแตกปั๊บเลย <laughs> ทีมงานเขาไม่อยู่ไงครับถ้าทีมงานอยู่นี่น่าจะไม่รอดนะพวกเนี้ย โอเคไม่วัดละกันรู้สึกว่ายิงไม่โดนก็ไม่วัดแล้วครับ เพราะถ้าเราวัดเนี่ยอาจจะเป็นศพเราแทน เอ้ยยิงโปตายว่ะ
ว้าว
เอ้ยน่ารักน่ารักเงี้ยน่ารักโปน่ารักมาก รักตายอะไรเงี้ยปิดอมตะเนี่ย โอเคอย่างนี้พอสู้ได้ครับถ้าเขาปิดอมตะนะ งี้น่ารักเลย แต่จริงๆก็ไม่น่ารักครับถ้าเล่นโปรเนี่ยไม่น่ารักละ โอเคครับ โอเคโอ้โหสุดๆจริงๆชายคนนี้กังฟู คาของเขานี่โคตรสุดเลย ตายครับโอ้โหสายเขียว ดวงซวยมากโดนผมยิงเนี่ย โอเคตายไปอีกหนึ่งครับ โผล่มาเปล่า โอเคเราไปวาง A เลยแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่า A น่าวางได้นะ ขึ้นระเบียงไปแล้วปะโอเค ระเบียงน่าจะมีนะหรือเปล่า โอ้โห timing bad ครับเมื่อกี้เราวิ่งไปเขาเล็งรอ ตอนเหลือเพื่อนเรายังไงครับ 2-1 อาตู่ <laughs> ดูชื่อดิ โดนมัจจุราชเก็บไปอะไม่รอดอยู่ดี ก็คลิปนี้ผมเปลี่ยนสเกลภาพด้วยนะครับเป็น 1280 x 1024 มั้งนะครับลองปรับเป็น 1080 ดูนะเพื่อนๆจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะ นี่ลองดูครับ เฮ้ยครับแต่ครับ แม่นมาโป๊ผมนี่แหละจริงๆ คนบ้าอะไรสนตัวเองวะ มาดิ โอ้ย <laughs> โอ้โหกำลังจะโม้เลยครับท่านผู้ชม เอาแล้ววะจังหวะนี้ผักบุ้ยนี่เอารัวๆเลยนะ เอาไม่แบ่งเพื่อนเลยนะจังหวะนี้ครับโอ้แล้วกันโซมาเต็มด้วยนะเมื่อกี้เห็นแสงสิงโตอยู่แต่โดนฝั่งของสายเขียวเก็บไปครับ แล้วยังไงครับ บาบิโลนวิ่งเข้าโกหรือเปล่าไม่วิ่งนะฮะโอเค ละยาวยาวปัง วิลเลียมเก็บหุ่น10ไปครับแล้วไงตัวหนึ่งจะทำได้หรือเปล่า เหมือนยืนชะงักอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ ครับวิ่งช้าไปแล้วฮะจังหวะนี้สับเป็นรัวๆเลยฮะ โป้งว่าบาบิโลน จังหวะนี้ครับเดินมาท้ายบีแล้วฮะ มันจะยังไงเด บาบิโลนบอกใครก็ได้ยิงเซด้วยกูมองฟ้าด้วยบาบิโลนบอก มันจะวางแล้วฝั่งนู้นน่าจะวาง A นะครับบาบิโลนวิ่งมาละ 2-1 ก็ไม่หวั่นนะบาบิโลนบอกเอาแล้วครับเรียบร้อย <laughs> ไอยาบิโลน กระจอน่าจะอ่านอย่างนี้พิมพ์ไทยได้ปวดหัวมากเลย เราจะไม่เล่นเสี่ยงแล้วนะฮะเพราะว่าคิดว่าที่เรายิงได้มาทั้งหมดเนี่ยมันก็มีโอกาสฟลุกด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นเสี่ยงทุกวินนี่เราแม่งตายแน่นอนโอเคเราเล่นแบบใจเย็นแล้วกันฮะมา เราค่อยเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยวิ่งเลยเพื่อน จัดเลย คือถ้าฝั่งหนูมันเปิดแบบ ปืนทะลุมานี่บาบิโลนมันสวนแน่นอนนะ โอ้ยยังไม่โดนโอ้โห ดามไปแล้วสวยครับ อาตู่นี่สุดจริงๆนะคนนี้ แต่ชื่อแค่ไม่ดีไปหน่อยฮะตั้งชื่อใหม่ดิชื่อไม่เป็นมงคลเลยอาตู เอาละครับหงวนจังหวะนี้เดินชาร์จมาแล้วครับยังไม่ชาร์จนะเล็งรออยู่เล็งรออยู่เอ้ยเหมือนจะเห็นแต่ว่าถอยแล้วครับเพื่อนน่าจะยึด B ได้แล้วเขาเลยถอยมารวม B เนาะ เอาว่ะจังหวะนี้ยังไงยิงกันไปยิงกันมาแล้วฝั่งของชื่ออะไรวะเนี่ย เก็บไปแล้วครับเก็บฝั่งของอีเวอร์ไป แล้วขุนซิบครับเก็บไปแล้วยังไงต่อหงวนโดนเก็บไปครับมาจุดละโทเอาว่ะ มาดิมาดิอาตูครับเอ้ยแม่นนะคนเนี้ยทำเป็นเล่น เอาเรื่องอยู่นะ และเห็นหรือเปล่าแล้วยัง <laughs> โอ้เรียบร้อยครับโดนฝั่งของมาจุฬาโทเก็บไปปิดโปรโคโลกเหนือไปแล้วแต่มันยังมีออร่าแสงอยู่เลยไม่รู้ออร่าชุดหรือเปล่า โอเคไม่โดนก็ถอยฮะ เต้นแล้วนะรอดูว่าเขาเล็งรอเราอยู่ปะ เฮ้ยรออยู่นะครับออกไปนี่น่าจะแตกครับมี2ตัวนะ ตรงนั้นอีก1ตัวครับเต้นอยู่ข้างกำแพงนะ มันจะไม่ได้เต้นดูแล้วปะ โอเคเพื่อน ขวามีตัวหนึ่งฮะโอ้โหนี่ไงว่าละโดนยิงไปว่ะเจ้าวันนี้ครับบาบิโลนเดินมาแล้วกองใหญ่เห็นหรือเปล่านั่น ไม่เห็นวะแล้วแม่งเอาปืนทะลุมาด้วย <laughs> เริ่มแล้วเริ่มมีประเด็นละ แต่ถ้าปืนทะลุเรียบร้อยกำลังจะพูดเลยครับว่าถ้าปืนทะลุไม่ยิงทะลุมันก็ไม่น่ามีประเด็นแต่ไม่ยิงทะลุไปแล้วครับ เอาวะ เอาวะแม่งเปิดประเด็นวะ ทะลุไอ้โง่มาดิ นี่ไงแม่งมองฟ้าปะเนี่ย มาดิเห็นแล้วครับกองสไนตัวหนึ่ง แล้วปาปิโลนเก็บของฝั่งหูสิบไปแล้วแม่งมองฟ้าทุกตัวเลย <laughs> ดูมันดีดูนิสัยมันดีทุกคน เห็นแล้ววะน่ะ หลังมาเพื่อนเปื้อง น่าจะโดนมองฟ้ากลับไปแล้วไม่โดนว่ะเขาฟันเฉยๆ แค่วิสุดท้ายแล้วนะครับ มาฮะมาฮะ อะไรมันจะดวงซวยขนาดนี้ครับเนี่ยเจอทั้งโปรเจอทั้งนักเลงกันในห้องตีกัน ครับ สีสันของเกมไม่ชัดนะอย่าไปคิดมากครับเพื่อนๆ เฮ้ยแมปมันขึ้นแล้วอะ มันอยู่ตรงไหนวะกล่องซ้ายนี่น่าจะมีสักตัวปะ โปรตายครับโอ้ผมตายแทนโปรเลย แต่ว่าถือว่าเก็บโปรก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับมาเทโปร เหมือนเขาจะไม่ได้เปิดโปรมองเมื่อกี้ผมวิ่งขึ้นไปเขายังไงนี่อยู่เลยเต้นอยู่เลยอะ ไม่น่าเปิดโปรมองนะ คนนี้น่ารักมากเลยครับโปรคนนี้ถือว่าเป็นนะไม่ได้มาปั่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่ผมต้องส่งแบนนะเพราะว่ามันก็ต้องส่งแบนนะครับผมไม่อยากให้มีโปรในเกมนี้ นี่ครับคนนี้เลยเดี๋ยวส่งแบนย้อนหลังแล้วกันนะครับ แล้วครับ บาบิโลน ยังเล่นสไนทะลุอีกเหรอ วิแล้วโดนยิงทะลุกลับมาฮะแต่ว่ายังไม่ตายฮะทุกดวงแข็งจริงๆคนนี้อะไรครับจังหวะนี้ครับแม่งสับกันอยู่ครับ แล้ววันไนสแตนครับเก็บไปครับ และแม่งทะลุหมดแล้วตอนนี้ห้องพังหมดแล้วครับ เออเอาดิเอาดิ ตึกทะลุว่ะมาดิมาดิ ชึบยังไงยังไงเอามีดมาจ้วงจ้วงเรียบร้อยครับขุดซิปเก็บไปฮะสุดท้าย ตัวปัญหาตัวเดิมฮะ ยังไงดีเรียบร้อยฮะ <laughs> โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย